นี่เป็น คิชกุฏ ทางเดินขึ้น สะดวกสบาย มาดูตรงนี้ <coughs> ตรงนี้เป็นที่ พระเทวทัต กิ้งหินใส่พระเจ้าครับ เพื่อ ส่งช้างนาลาคิลิงไปทำลายพระเจ้า ก็ไม่สามารถที่ทำลายได้ส่งนายยิงธนูขึ้นไปก็ทำลายไม่ได้ แล้วก็สุดท้ายก็มา กิ้งหินยืนตรงบนพระเจ้าก็ลงเสด็จลงมาเนี่ย แต่ว่าหินมัน <coughs> มากระแทก อีกก้อนหนึ่งก็เลยทำให้มันแตกก็เลยทำให้ กระเด็นใส่พระบาทของพระเจ้า อันนั้นกรรม5อย่าง ที่ 1ฆ่าบิดา2ฆ่ามารดาฆ่าพระอรหันต์ ทำสงฆ์ให้แตกกันอโลหิตุบาท5อย่างเนี่ย ซึ่งเป็นกรรมหนักครับกรรมหนัก อันนั้นในกรรมหนักก็พระพุทธเจ้าก็อย่าไปทำ ถึงกรรมน้อยๆปูนับปูนังบ่อยๆก็ไม่ดี แต่นั้นอยากจะดีก็เดินทางขึ้นมา อันนี้เป็น ก็เรียกว่าธง ขาวของชาวพุทธนะครับเป็นธงชาวพุทธจะใช้ธงแบบนี้นะครับก็เรียกว่าธงศีลห้าหรือว่าธงสปันนรังสี ถ้านั้นถ้าเห็นธงแบบนี้เข้าไปขอข้าวกินได้ไปบิณฑบาตได้ครับถ้าธงแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าธง ศีลห้า